ทีม มิลวอกี บัคส์ สามารถที่จะเอาชนะในเกมที่ 3 ของซีรีส์ในการเจอกับบรูคลิน เน็ตส์ไปได้นะครับ แม้ว่ามันจะไม่ใช่ชัยชนะที่สวยงามสักเท่าไหร่ แต่ว่าบัคเนี่ยก็ยังมีเรื่องอีกมากมายให้ต้องกังวลนะครับ พวกเขายังจะต้องหาทางในการเอาชนะที่ดีกว่านี้และจริงจังกว่านี้ให้ได้นะครับ มิลวอกี้เนี่ยชนะด้วยแต้ม 86-83 ซึ่งเป็นชัยชนะที่ไม่สวยงามเลยนะครับในเกม Playoff มันค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังไปสักหน่อยด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็เพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยเป็นทีมที่จบฤดูกาลด้วยการเป็น 2 ทีมในท็อป 5 นะครับของทีมที่มีเกมบุกที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ แต่ว่าทั้ง2ทีมนี้เนี่ยในเกมที่ 3 กลับมีสถิติการยิงอยู่ที่ราวๆ 38% จากการยิงทั้งหมดนะครับ แล้วก็ 25% จากการยิง 3 คะแนน ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยเอามากๆนะครับ ส่วนหนึ่งที่ทำให้สถิติของบัคเนี่ยมันออกมาแย่ขนาดนี้ นั่นก็เพราะยานิสนะครับ ได้พื้นที่ในการยิง 3 แต้มเนี่ยแบบโล่งๆนะครับ ที่เน็ตเนี่ยปล่อยให้เขาได้นะครับ แต่ยานิสเนี่ยกลับยิงลงเพียง 1 ลูกถ้วนนะครับ จากการยิงทั้งหมด 8 ครั้ง แล้วก็มีสถิติในการทำแต้มนะครับ จากเขต 2 คะแนนอยู่ที่ 13 จาก 26 ลูกนะครับ ซึ่งยานิสเนี่ยจบเกมไปด้วยสถิติ 33 คะแนนและ 14 รีบาวด์แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับ ที่เห็นความผิดพลาดในเขต 3 แต้มของเขาที่เน็ตเนี่ยตั้งใจจะปล่อยให้แบบนี้นะครับ ยานิสเนี่ยไม่เคยลดละความพยายามในการยิง 3 คะแนนเลยนะครับ เขาเนี่ยพยายามยิงอยู่ที่ 3.6 ลูกต่อเกมในปีนี้ และมีสถิตินะครับ 30.3% ซึ่งจำนวนที่เขายิงเนี่ยมันลดลงจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเล็กน้อยนะครับ ที่เขายิงอยู่ที่ 4.7 ลูกต่อเกมนะครับ และลงอยู่ที่ราวๆ 30.4% ลูก 3 คะแนนที่ยานิสเนี่ยได้ยิงจากการที่เจอกับเน็ตนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นลูกที่ว่างเอามากๆนะครับ โดยผู้เล่นส่วนใหญ่ของทีมเน็ตเนี่ยจะเข้าไปยืนป้องกันในเขต 2 คะแนนนะครับ และทิ้งเขาไว้คนเดียวให้ยิง 3 คะแนน ที่เขาต้องยิง 3 แต้มนะครับ นั่นก็เพราะว่าเขารู้ดีนะครับว่าทีมป้องกันของเน็ตเนี่ยจะลงเข้าไปแพ็กกันข้างใน และไม่มีใครนะครับมากดดันเขาแน่ๆ ระหว่างฤดูกาลปกติในการเจอกัน 2 ครั้งกับบรูคลินเน็ตเนี่ยยานิสสามารถยิง 3 คะแนนได้ทั้งหมดนะครับ 8 จาก 20 ลูก นั่นส่งผลให้บัคเอาชนะไปได้ ยานิสเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ และเขาเนี่ยก็มั่นใจในทักษะการเล่นของเขาด้วย แถมก็ไม่กลัวใครอีกด้วยเช่นกัน แต่ครับมันมีความแตกต่างอยู่นะครับ ระหว่างการเล่นด้วยความไม่กลัว และการเล่นด้วยความฉลาด และนี่นะครับคือที่มาของหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ไมค์บูเดนโฮเซอร์นะครับต้องหลีกเลี่ยงนะครับในการวางยานิสในตำแหน่งที่เขาเนี่ยจะต้องถูกบีบให้ยิง 3 แต้ม นี่คือเรื่องที่ทีม มิลวอกี บัคเนี่ยต้องกังวลเลยนะครับ ยานิสเนี่ยไม่เคยได้เล่นร่วมกับผู้เล่นตัวตั้งเกมระดับสตาร์เลยสักคนนะครับ ตั้งแต่เข้ามาในทีม มิลวอกี บัค เขาเลยจะต้องเข้ามาเติมเต็มในส่วนช่องว่างตรงนี้นะครับ เมื่อไม่มี playmaker ชั้นยอดเนี่ยบ่อยครั้งนะครับ มันก็มักที่จะเป็นเขาที่จะต้องถือบอลเอง และบางครั้งเนี่ยก็ต้องเรียก pick and roll หรือว่า isolation ในฐานะผู้นำการเล่นเองนะครับ ร่วมกับคริสมิดเดิลตันนะครับ และจูฮอลิเดย์แม้ว่าได้ผลดีในฤดูกาลปกตินะครับ แต่ตำราเนี่ยมันก็ได้ออกมาแล้วนะครับ ว่าจะหยุดยานิสยังไงใน Playoff นั่นคือเรื่องที่ไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยต้องคิดวิธีการใช้งานยานิสใหม่แล้วนะครับ รู้สึกเหมือนว่าบัคเนี่ยจะทำให้ตัวเองเล่นเกมบุกยากขึ้นประมาณ 500 เท่าเลยนะครับ จากที่มันควรจะเป็น มิลวอกกี้เนี่ยต้องใช้ประโยชน์จากการผสมผสานเรื่องของขนาด ความเร็ว และความแข็งแกร่งของยานิส โดยให้เขาเนี่ยเป็นตัวที่คอยเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะครับ ทางที่ง่ายที่สุดในการใช้ยานิสเนี่ยคือการเปลี่ยนให้เขาเนี่ยเป็นตัวสกรีนในการเล่น pick and roll เมื่อยานิสหมุนเข้าไปที่จะหาห่วงเนี่ยจะสร้างความได้เปรียบให้กับทีมบัคอย่างมาก ยานิสเนี่ยเป็นตัวสกรีนให้กับฮอลิเดย์หรือว่ามิดเดิลตันเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ลงตัวที่สุดแล้วนะครับสำหรับเกมบุกของมิลวอกกี้ ในทางตรงกันข้ามครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยทีมมักจะใช้ยานิสขึ้นมาเป็นคนถือบอลแรกนะครับ และบ่อยครั้งที่เขาจะถูกบีบให้ยิง ซึ่งตัวของยานิสเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่จะยิงได้ดีเลยนะครับ ทางอื่นที่จะใช้ยานิสเนี่ยมันก็ยังพอมีนะครับ นั่นก็คือให้เขาเนี่ยเป็นตัวสกรีนให้กับผู้เล่นไร้บอลนะครับ แล้วคอยวิ่งตัด เมื่อยานิสสกรีนสำเร็จนะครับ มันจะบีบให้ความกดดันเนี่ยเกิดขึ้นกับผู้เล่นฝั่งตรงข้าม บ่อยครั้งนะครับที่ผู้เล่นป้องกันเนี่ยจะเกิดการสลับตัวประกบ โดยเฉพาะทีมอย่างเน็ตเนี่ยที่มีเกมรับนะครับ คือการสวิตช์ทุกอย่าง ทีมบัคเนี่ยจะต้องเล็งไปที่จุดอ่อนในเกมรับของเน็ต มันก็อาจจะเป็นที่คารีเออร์วิงนะครับ และบังคับให้เกิดการสวิตช์ตัวประกบให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เมื่อมาเจอกับยานิสที่กำลังจะมุ่งหน้าเข้าหาแป้นแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดความได้เปรียบของทีมบัคนะครับ หรือแม้แต่ตัวยานิสเนี่ยไม่ได้เป็นตัวสกรีนให้กับผู้เล่นไร้บอลก็ตาม แต่ให้เขาเนี่ยแค่พอมีพื้นที่โล่งๆนะครับ เขาก็สามารถที่จะวิ่งตัดแล้วใช้ขนาดร่างกายที่ได้เปรียบเนี่ยส่งบอลลงห่วงไปได้สวยๆสบายๆเลยนะ บูเดนโฮเซอร์เนี่ยต้องวางแผนที่ดีกว่านี้ในซีรีส์นี้นะครับ เพื่อส่งความกดดันกลับไปหาทีมบรุกลินเน็ตบ้างนะครับ และเริ่มใช้ยานิสใหม่ซะ ยานิสเองเนี่ยก็ควรเริ่มที่จะคิดว่าตัวเขาเนี่ยเป็น big man นะครับ ไม่ใช่การ์ด เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะเคยเห็นคลิปที่เป็นไวรัลในเกมที่ 3 มาแล้วนะครับ ที่เขาเนี่ยพยายามที่จะเลี้ยงลูกกินเบรกกิฟฟินนะครับ แต่ผลลัพธ์มันไม่ได้ออกมาอย่างที่เขาต้องการสักเท่าไหร่ ในบาสยุคนี้เนี่ยเรามักจะเห็นผู้เล่นที่มีขนาดตัวใหญ่ที่สามารถที่จะเป็นคนถือบอลได้อย่างดีนะครับ เรียกง่ายๆว่าคงเป็นการ์ดในร่างของ forward นั่นแหละครับ อย่างเลบรอนเจมส์หรือว่าลูก้าดอนซิชแต่เจมส์ฮาร์เดนแล้วก็จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยก็เป็นอีก 2 คนที่พอใช้ได้นะครับ ก่อนหน้านี้โค้ชคนเก่าอย่างเจสันคิดเองเนี่ยก็เคยพูดเอาไว้ว่ายานิสเนี่ยสามารถที่จะเป็น point guard ของบัคได้เลย แนวความคิดนี้แหละครับมันสร้างความเสียหายใหญ่หลวงให้กับยานิสเมื่อผู้คนเนี่ยตัดสินแล้วว่าเขาเป็นการ์ดและถือว่าล้มเหลวในฐานะการ์ด แทนที่จะชื่นชมในสิ่งที่เขามีนะครับและเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาหากว่าบัคนะครับอยากจะทำให้ซีรีส์นี้เนี่ยยังอยู่ในเกมการแข่งขันต่อไปได้นะครับพวกเขาควรจะเริ่มต้นหาวิธีการ ในการใช้งานยานิสเนี่ยที่ดีกว่านี้นะครับซึ่งเริ่มต้นด้วยการที่ไม่ทำให้เขาเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่รับบอลและโดนบีบให้ยิง3แต้มนะครับถ้าบัคไม่ทำแบบนั้นเนี่ยบูเดนโฮเซอร์นะครับเตรียมไปหางานใหม่ได้เลยและมันจะทำให้สภาพองค์กรนะครับหลังจากนี้เนี่ยเสียหายเข้าไปอีก ยานิสนะครับเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับองค์กรบัคอย่างมากนะครับก่อนที่จะได้รับสัญญา supermax ตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาแล้วครับที่ทีมของ มิลวอกี บัคเนี่ยควรจะทุ่มเทให้กับเขาบ้างนะครับโดยการช่วยเขานะครับในทางที่เขาเนี่ยควรจะเป็น สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็อธิบายคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับว่าทำไมยานิสเนี่ยควรจะเลิกยิง3ซะแล้วกลับไปใช้จุดเด่นของตัวเองได้แล้วนะครับเพราะมันเนี่ยส่งผลในทางที่ดีกับทีมมากกว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ